สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ค่ำคืนนี้ใครคิดถึงคุณจนนอนไม่หลับ มีคนที่เขาคิดถึงคุณจนเขานอนไม่หลับเขาเป็นใคร ใครคิดถึงคุณจนนอนไม่หลับในค่ำคืนนี้ เรามาดูพลังงานความรักคุณตอนนี้เป็นอย่างไร จะไปในทิศทางใด คุณคิดอย่างไร ถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณก็ดูเพื่อความบันเทิงไปนะคะ เจ็ดใบ พลังงานความรักคุณ ตัวคุณ เทพจันทร์ ความรักของคุณ ความอ่อนไหว ลูกคุณวิตกกังวล กลัวการสูญเสียพลัดพรากจากคนรักของรัก ต้องคิดต้องเลือกต้องตัดสินใจ ในเรื่องราวอดีตที่ผ่านมาปัจจุบันอนาคต ลูกคุณวิตกกังวล คิดไม่ได้ แก้ไม่ตก ต้องเลือก ต้องตัดสินใจดูสับสน แล้วคุณก็เป็นคนที่อ่านเดาใจได้ยาก คุณมีความรับผิดชอบละเอียดรอบคอบ ท้าวเวสสุวรรณ ความมั่นคง กล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยง จริงจังจริงใจ ตัดสินใจด้วยความเด็ดขาด เด็ดขาด เด็ดเดี่ยว มั่นคง พระเทวาฤาษี ความรักที่คุยกันไม่รู้เรื่อง ไม่เข้าใจกัน คุณว่าอยู่เป็นโสดดีกว่า มีความมั่นคงอ่ะ พระเทวาฤาษีอ่ะ ความรักดู ดู ดูเหนื่อย ดูวิตกกังวล ดูอึดอัด แล้วกว่าจะสำเร็จสมหวัง ต้องรอคอย ต้องใช้เวลา แล้วคุณว่าคุณต้องการเป็นโสด เพราะคุณกำลังวิตกกังวล ต้องเลือก ต้องคิด ต้องตัดสินใจ เรื่องความรักชีวิต เทพพระอาทิตย์ คุณต้องการปรารถนาคนรักที่มีความซื่อสัตย์มั่นคงจริงใจ ความรักคนรักที่เข้าใจคุณยอมรับที่คุณเป็นคุณทำอ่ะ ยอมรับและสนับสนุนคุณ มีความอดทนกับคุณได้ ความรักที่เหมือนคุณจะใช้เหตุผลอ่ะในการเลือกความรักเพื่อความมั่นคง สร้างครอบครัวที่อบอุ่น เฉลิมฉลองเทพธิดาพระจันทร์ จะได้เฉลิมฉลองความสำเร็จสมหวัง เทพบุตรยุติธรรม ใช้เหตุและผลในการคิดตัดสินใจด้วยด้วยเหตุผลเที่ยงตรงเป็นธรรม คุณจะได้รับความยุติธรรมหรือคุณต้องการความยุติธรรมจะได้รับ คุณมีความยุติธรรมพระพาย วุ่นวายใจ คิดไม่ได้ แก้ไม่ตก วุ่นวาย วิตกกังวล มันจะทำอย่างไร เพราะตัวคุณใบแรกก็วุ่นวาย วิตกกังวล ใบสรุปก็คิดไม่ได้ แก้ไม่ตก เลือกไม่ได้ ไม่คาดหวัง ดูเป็นตัวคุณเองคาดหวังกับความรักไว้สูง ไว้มาก มีกฎเกณฑ์เงื่อนไขอะต้องต้องดีพร้อมเหมาะสม แล้วมีกฎไว้สูงและสมบูรณ์แบบ แล้วคุณรอคอยคนที่ใช่ ได้ดังที่คุณต้องการ แต่คุณจะเจอความรัก แต่ดูความรักของคุณ ไพ่บอกว่าความรักของคุณที่ดี ต้องเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณ หรือมีความคิดอ่านเป็นผู้ใหญ่ให้ความรักความอบอุ่นกับคุณได้ สามารถเป็นที่พึ่งให้คุณปกป้องคุ้มครองดูแลช่วยเหลือช่วยเหลือคุณได้ทุกเรื่องอ่ะ จะเป็นคู่รักที่ดีทำให้อนาคตมั่นคง และตอนนี้ปัจจุบันไปในอนาคตมั่นคงเข้าใจคุณ และยอมรับในสิ่งที่คุณเป็นคุณทำยอมรับสนับสนุนคุณ ได้ดังที่คุณต้องการ จะพบความสุข เพราะความรักคุณไม่ค่อยมีเหตุผล คุณไม่ค่อยมีเหตุผล รัก หลงไหล รักง่ายหน่ายเร็ว มีความโรแมนติกอยากอยู่ใกล้ชิดคนรักอยู่ตลอดเวลา เวลาไกลเวลาห่าง ไม่มีเหตุผลเข้ามา ความรักคุณและตั้งกฎเกณฑ์เงื่อนไขไว้สูง และสมบูรณ์แบบ ต้องดีพร้อม ต้องได้ดังที่คุณคิดคุณต้องการน่ะ คุณปรารถนา ความรักที่รอคอยคนที่ใช่ หรือคาดหวังให้คนรัก เป็นดังที่คุณปรารถนา ความรักคุณ ใบสรุปพระพายต้องปรับหรือคุณต้องปรับตัว หรือมีการเปลี่ยนแปลง ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง เพื่อความมั่นคง หรือใช้เวลาก่อนคุณจะสมหวัง มั่นคงในเรื่องความรัก เทพธิดาแมงป่อง หรือเคยผิดหวัง อันนี้ใต้สำรับกับความรักมาก่อน คุณเหมือนพลังงานคุณ อันนี้ก็ต้องการอยู่เป็นโสด มีความสุขกับความเป็นโสด บางคนบางท่าน แต่คุณจะมีคู่ในอนาคต ไม่ว่าตอนนี้หรืออดีตที่ผ่านมาความรักที่ไม่สมหวัง ไม่ได้อย่างที่คิดถึงการความรักคุณจะมั่นคง คู่ที่ดีส่งเสริมสนับสนุนคนรักคนรอบข้างคุณยอมรับเขา แล้วคนรอบข้างเขาก็ยอมรับคุณ อีกหนึ่งใบ ขยายพระพาย ตอนนี้พระราหู ดูคุณวิตกกังวลน่ะ ต้องรอคอยใช้เวลาความรักที่คาดเดาได้ยาก แต่คู่ที่ดี ที่อยู่ด้วยกันกับคุณมั่นคงต้องยอมรับสนับสนุน แล้วก็เป็นผู้ใหญ่กว่าคุณสามารถให้ที่พึ่งที่ปรึกษาคุณได้ แต่ใต้สำรับพระนางกวัก พระแม่นางกวัก เฉลิมฉลอง มีเสน่ห์ มีคนมารักมาชอบ มีโชคลาภนะด้วยความเสน่หา มีคนเสน่หาคุณของขวัญของฝาก ทรัพย์สินเงินทอง เสน่ห์ พลังงานความรักคุณ แล้วในหัวข้อ ค่ำคืนนี้ใครคิดถึงคุณจนนอนไม่หลับ มีคนที่เขาคิดถึงคุณจนนอนไม่หลับ เขาเป็นใคร ใครคิดถึงคุณจนนอนไม่หลับ แม่หมอขออภัย ไพ่ร่วง เขาเป็นใครระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร คิดถึงคุณจนนอนไม่หลับ รักในโลกเสมือน รักที่ยังไม่สมหวังอยู่ไกลอยู่ห่าง รักทางออนไลน์ คุณเป็นคนในฝันของเขา คิดถึงคุณจนนอนไม่หลับในค่ำคืนนี้ การให้อภัย ต้องการให้คุณให้อภัยเขา ไม่ต้องการให้เอาปัญหามาทับถมความรักนี้ ยังไม่ค่อยเข้าใจกันนะ ให้อภัยซึ่งกันและกัน ความรักความเข้าใจ จากลา อยู่ไกลอยู่ห่าง อันนี้ก็รักในโลกเสมือน แล้วก็จากลาอยู่ไกล ความรักที่ยังจับต้องไม่ได้ ความรักที่นิ่ง ที่ไกลที่ห่าง นิ่งเงียบไป หรือเป็นพลังงานความรัก คุณกับเขาไม่เข้าใจกัน หรือความรักน่ะ เพราะต้องการมีการให้อภัยซึ่งกันและกันก่อน ให้อภัย ไม่ต้องการให้เอาปัญหามาทับถมในความรักนี้ ดูเขาวิตกกังวลคิดถึงคุณจนนอนไม่หลับ เขาด้วยไกลด้วยห่าง ยักษ์ที่ยังไม่สมหวัง แล้วก็ยังนิ่ง หรือบางคนบางท่าน เขาคิดถึงคุณจนนอนไม่หลับ คุณกับเขารัก ความรัก ความเข้าใจกัน มีไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นพร้อม พร้อมที่จะให้อภัย แต่อยู่ไกลอยู่ห่าง แล้วเขาก็คิดถึงคุณ รักที่ยังจับต้องไม่ได้ อยากสร้างครอบครัวหรือเป็นครอบครัวกับคุณแล้วอ่ะ แต่ต้องไกลต้องห่างนะ ครอบครัวที่สดใสสวยงาม มีคุณเป็นคู่ มีกันและกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นร่วมกันแก้ไขปัญหา สร้างครอบครัวที่อบอุ่น คุณอยู่ในหัวใจเขา แล้วคุณเป็นครอบครัวกันแล้วนะ ครอบครัวที่อบอุ่น หรือบางคนบางท่าน ที่ยังอยู่ในโลกเสมือนยังไม่เป็นจริง เขาฝัน เขาหวัง แล้วคุณอยู่ในหัวใจเขา จะอยากสร้างครอบครัวไปกับคุณ คิดถึงคุณ ดวงใจ คิดถึงคุณจนนอนไม่หลับ นี่พลังงานโดยรวม ถ้าไม่ใช่คนรักก็เป็นเพื่อน ลุงป้าน้าอาพ่อแม่พี่น้องอ่ะ ทุกคนที่รู้จักคุณที่อยู่ใกล้คุณ คิดถึงคุณ แต่ต้องไกลต้องห่างกัน หวัง มีคุณมาอยู่เคียงข้าง อยู่ใกล้ๆ แล้วมีความสุข ไม่ว่าเพื่อน พ่อแม่ ลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายาย คิดถึงคุณจนนอนไม่หลับ เพราะคุณอยู่ใกล้คุณแล้วมีความอบอุ่นอะ แล้วคุณต้องไกลต้องห่างจากครอบครัว แล้วก็คิดถึงคุณ ถ้าเป็นความรัก คุณเป็นดวงใจของเขา อยากสร้างครอบครัว อันนี้ไพ่ของการสร้างครอบครัวที่อบอุ่น คิดถึงคุณ แล้วอย่างไร มีกันในวันที่ลำบาก คุณเคยช่วยเหลือเขา เป็นกำลังใจให้เขา หรือเคยลำบากมาด้วยกัน ช่วยเหลือกัน แต่ต้องไกลต้องห่าง อยู่ในความฝัน คิดถึง คิดถึงคุณ คิดถึงเขา คุณแล้วเขามีความสุขอะ แล้วคุณก็เป็นกำลังใจให้เขา แต่รักนี้ยังไม่สมหวังอยู่ในโลกเสมือน อบอุ่น อิ่มอุ่น อบอุ่นใจ คุณดูแลห่วงใยเอาใจใส่เขาอะ รักที่อบอุ่น ไม่ ไม่ว่าเขามีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรอันเนี้ย พอใบนี้มีกันในวันที่ลำบากและอยู่ด้วยมีความอบอุ่นอิ่มอุ่นใจพร้อมให้อภัย ดูแลช่วยเหลือคุณ อยู่ใกล้แล้วเขามีความสุขไม่ว่าเขาจะทุกข์หรือสุขเขาจะคิดถึงคุณ ไม่ว่าเขามีความทุกข์เมื่ออยู่ใกล้คุณ คุณเป็นกำลังใจให้เขา ช่วยเหลือเขา ให้อภัยเขา อิ่มอบอุ่นใจ อิ่มอุ่นใจ เขาคิดถึงคุณจนนอนไม่หลับ แตกต่าง คุณกับเขาแตกต่าง แล้วคู่กับไพ่ไกลห่าง คนอื่นว่าคุณกับเขาไม่ไม่เหมาะสมกัน มีความแตกต่าง แต่คุณกับเขาอ่ะเป็นคู่กันได้ อยู่ด้วยกันได้ สมหวังได้ เขาต้องการสร้างครอบครัวที่อบอุ่น เพราะไพ่ครอบครัวชีวิตที่สดใสสวยงาม มีคุณเป็นกำลังใจ เอาชนะมาร ทำในสิ่งที่ถูกต้องมากกว่าถูกใจ คุณธรรมนำทาง เขาคิดเขาตั้งใจไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะเหมือนทำในสิ่งที่ถูกต้องอ่ะ เอาชนะอุปสรรค เอาชนะมารปัญหาที่ขัดขวาง เขาไม่ยอมแพ้ แล้วเขาคิดถึงคุณจนนอนไม่หลับ เขาคิดว่าเขาจะเอาชนะใจคุณ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะต่อสู้เพื่อคุณ เพื่อเขา แล้วเขาจะทำในสิ่งที่ถูกต้องและมากกว่าถูกใจในตอนนี้สรุป เขาเป็นใคร เฝ้ามอง ส่องมองคุณอยู่ คิดถึงคุณแล้วก็มองคุณทางโทรศัพท์ เป็นคนที่อยู่ไกลหรืออยู่ใกล้ก็เหมือนอยู่ไกล ความรัก แล้วคุณก็เป็นดวงใจของเขา เห็นหน้าคุณ แล้วมีความสุขคุณเป็นกำลังใจดูเขาจะอยู่คนเดียว คิดถึงคุณจนนอนไม่หลับ แล้วคู่กับไพ่คุณมีกันในวันที่ลำบาก เวลาลำบาก ก็คิดถึงคุณ เวลามีความสุขก็คิดถึงคุณ คิดถึงคุณจนนอนไม่หลับ แล้วเขาพลังงานที่รักในโลกเสมือน อยู่ในความฝันอยู่ไกลอยู่ห่างยังไม่เป็นจริง ได้สำหรับ มีเคมีต่อกัน มีเคมีต่อกัน คุณรู้สึกดีๆเมื่อพบเจอเขา คิดถึงคุณจนนอนไม่หลับ นี่เป็นคนที่เริ่มต้นคบ เพิ่งรู้จักแต่ก็ยังไม่สมหวัง หรือเป็นทั้งคนเก่า คนที่คุณช่วยช่วยเหลือเขาได้ คุณเข้าใจ รู้ใจเขา เพราะมีเคมี มีความรู้สึกดีๆ มีอะไรที่คล้ายๆกัน เขาคิดถึงคุณจนค่ำคืนนี้ เขาคิดถึงคุณจนนอนไม่หลับ แล้วเรามาดูว่า ชีวิตเขาเป็นอย่างไร เขาจะทำอย่างไร ความรักเขาคิดอย่างไร จะทำอย่างไรกับความรัก พลังงานความรักเขา ตัวเขาเอง พญาราชสีห์ สิงห์ หรือไม่เขาก็เกิดเดือนสิงหาคม หรือเกิดราศีสิงห์ หมายเลขเก้า หมายเลขสอง ที่เกี่ยวข้องกับเขา เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น ไม่ยอมแพ้ ก้าวไปข้างหน้า กล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยง จริงจังจริงใจ กล้าหาญเปิดเผยตรงไปตรงมา พระวิษณุกรรม สร้างบ้านสร้างครอบครัว คิดถึงคุณจนนอนไม่หลับ แล้วเขาอยากสร้างบ้านสร้างชีวิตสร้างครอบครัวที่อบอุ่น เป็นคนที่มีความจริงจังตั้งหวังกับความรักที่มั่นคงมากคนหนึ่ง และเขาพลังงานความรักที่ยอมตายเพื่อพิสูจน์รักแท้ แล้วเขาเป็นคนที่เลือกเลือกความรักแบบพิถีพิถันเพื่อตอกย้ำความมั่นใจของเขา เพื่อความมั่นคงในอนาคต หรือเขาเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองอะ วิตกกังวล พระอสุรินราหู คิดถึงคุณจนนอนไม่หลับ แล้วก็วิตกกังวล กลัวความสูญเสีย กลัวคุณไม่รัก กลัวมีอุปสรรคปัญหา เหมือนเขาปรารถนาความรักที่ดี แต่ความรักนี้อีกอย่างต้องใช้เวลานะ คิดตัดสินใจให้มั่นใจ แล้วเขาใช้เวลามาแล้ว ว่าเขารักคุณ แล้วเขาไม่ให้เขาวิตกกังวลจนนอนไม่หลับ วิตกกังวลในอนาคตอดีตที่ผ่านมา ปัจจุบัน ล่วงมาเอง แล้วก็วิตกกังวล เมขลารามาสูร คิดถึงคุณจนนอนไม่หลับ มีอุปสรรคปัญหาต้องเอาชนะใจคุณ เอาชนะใจคนรัก ความรักที่เคยผิดหวัง เคยผิดหวังเสียใจกับความรัก ปรารถนาความรักที่ซื่อสัตย์มั่นคงจริงใจ คบกันเป็นเพื่อน รู้ใจเขา คิดถึงคุณ เพราะว่าคุณคือคู่ แล้วเขาจะต้องเอาชนะ เหมือนแข่งขันน่ะกับคนอื่นเพื่อเอาชนะใจคุณความรักนี้มีการแข่งขันแย่งชิงทำให้เขาวิตกกังวล แล้วเขาก็คิดถึงคุณจนนอนไม่หลับในค่ำคืนนี้ อีกสามใบ พระแม่ปราวตี เขาปรารถนาความรักความอบอุ่นความเข้าใจอ่ะอยู่ไกลแล้วมีความสุข คุณคือเหมือนอะคนที่เขารักแล้วเขาจะหยิบยื่นรักดีๆให้คุณรักที่บริสุทธิ์จริงใจ รักเหมือนพ่อรักลูกแม่รักลูกคนในครอบครัวความอบอุ่น รักด้วยความจริงใจอะ ไม่ว่าจะเกิดอุปสรรคอะไร ด้วยความจริงใจ แก้ไขปัญหาแล้วเขาวิตกกังวล ในอนาคตแล้วเขาก็นอนไม่หลับ พระพรหมฤาษี ท้าวทัตตรส ใบนี้ดีสำเร็จสมหวังแบบคาดไม่ถึง คุณเป็นคู่คุณเขาจะพบเจอคุณแบบคาดไม่ถึงคุณกับเขาอะพบเจอกันแบบคาดไม่ถึงหรือมีอุปสรรคปัญหาขัดขวางก็จะสมหวังแบบคาดไม่ถึง นำเรื่องราวดีๆมาให้คุณแล้วเขาจะนำเหมือนเซอร์ไพรส์คุณ แบบคาดไม่ถึง ความรักที่คาดไม่ถึงเรื่องราวดีๆความสุขความสำเร็จสมหวัง ดูคุณกับเขา เพราะพลังงานเนี่ยเป็นคนที่แตกต่างอยู่ไกลอยู่ห่างไม่คุณก็เขามีอายุที่แตกต่าง พระ พระพรหมฤาษี ความรักที่เป็นผู้ใหญ่หรือปรารถนาความรักที่เป็นผู้ใหญ่และเคยมีอุปสรรคปัญหามาก่อนไม่ว่าคุณกับเขาหรือตัวเขาเองมีอุปสรรคปัญหาความรักที่ใช้เวลากลัวความผิดหวังเขาปรารถนาคนที่มีความจริงใจอบอุ่น มีความคิดที่คล้ายคลึงกับเขามีความเป็นตัวของตัวเอง ความรักที่เข้าใจ พลังงานความรักเขาที่สุดก็สมหวังดังที่คิดแบบคาดไม่ถึง เรามาดูวันเดือนปีเกิดหรือหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขา หมายเลขสิบหกหมายเลขห้าหมายเลขสอง อันนี้หมายเลขเก้าแม่หมอพูดไปแล้วหมายเลขสิบเจ็ดหมายเลขแปด หมายเลขยี่สิบเจ็ด หรือไม่ก็เกิด วันพฤหัสบดีหรือไม่ก็เกิดวันจันทร์ หรือไม่ก็เกิดราศีสิงห์หรือเกิดเดือนสิงหาคม เขาค่ำคืนนี้เขาคิดถึงคุณจนนอนไม่หลับเพราะมีไพ่ราหูขึ้นมานอนไม่หลับวิตกกังวลความทุกข์ความอึดอัดใจ คิดมาก ความรักที่เหมือน ทุกข์อ่ะ คิดไม่ได้แก้ไม่ตกวุ่นวายวิตกกังวลเขา แต่ด้วยความสุขุมรอบคอบค่อยคิดค่อยแก้ไขของเขาก้าวข้ามอุปสรรคสมหวังแบบคาดไม่ถึงเขาต้องการสร้างบ้านสร้างครอบครัวที่อบอุ่น และเขายอมตายเพื่อพิสูจน์รักแท้ รัก นี้ แล้วเรามาดูว่า เขาคิดถึงคุณจนนอนไม่หลับ แล้วเขาอยากบอกอะไรคุณ มีอะไรอยากบอกคุณ อันนี้เราดูแบบพลังงานความรักเขา หรือไม่ ถ้ามองดูรวมๆ อันนี้เราอ่านความรักรวมๆชีวิตเขา ตัวเขามุ่งมั่น ก้าวไปข้างหน้าไม่ยอมแพ้อะ จริง ถ้าเขาจะทำอะไรอะ ต้องได้ ต้องประสบผลสำเร็จ ไม่ว่าการงาน การเงิน ความรักอะ ความก้าวหน้า สร้างครอบครัว สร้างชื่อเสียง สร้างฝีมือ ผลงาน การงาน การเงิน ช่วงเวลาที่เขาต้องอดทนต่อสู้ เอาชนะอุปสรรค เพราะเขาอยู่ในความวิตกกังวล พร้อมที่จะแข่งขัน เอาชนะอุปสรรคปัญหา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาพร้อมที่จะต่อสู้ เพื่อครอบครัว เพื่อพ่อแม่ เพื่อคนที่เขารัก นี่ก็มากด้วยความรู้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น มีทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ใหญ่ผู้คนคอยช่วยเหลือเขา ด้วยด้วยความรู้ความสามารถของเขาอะ ไม่ยอมแพ้ของเขา เอาชนะอุปสรรค แล้วเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาให้คนอื่นได้ แล้วเขาก็จะสมหวังแบบคาดไม่ถึง เจริญรุ่งเรือง แต่จะมากน้อยขึ้นอยู่กับความอดทนของเขา ของแต่ละคนละท่านน่ะ การงานการเงินความมั่นคงสำเร็จสมหวัง เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า แล้วเรามาดูว่า ถ้าบอกคุณได้เขาจะบอกคุณว่าอย่างไร ในค่ำคืนนี้เขาอะคิดถึงคุณจนนอนไม่หลับ บอกคุณว่าอย่างไร ต้องเลือก เขาเลือกคุณ มีคนมาให้เขาเลือกทางเลือก แล้วเขาอยากให้คุณเลือกเขา ทางเลือก กลัววิตกกังวลกลัวคุณไม่รัก รักคุณใจละลายแล้ว ใจอ่อนโกรธไม่นาน โมโหไม่นาน ละเริงไฟ เขาเหมือนแมงเม่าบินเข้ากองไฟ แล้วถ้าอันนี้เหมือนคำถามว่าถ้าบอกคุณได้เขาจะบอกคุณว่าอย่างไร อยากให้คุณเลือกเขา ให้คุณรักเขาเหมือนที่เขารักคุณใจละลายแล้ว แล้วเขาบอกว่าตอนนี้เขาเหมือนแมงเม่าบินเข้ากองไฟ ทุกข์ แต่เขาก็ยอมเป็นแมงเม่า อีกใบ บอกว่ากระบองเพชร เจ็บ เจ็บเหมือนหนามกระบองเพชรทิ่มแทงทิ่มตำ วุ่นวายวิตกกังวล แล้วเขานอนไม่หลับ ติดเบ็ดใต้สำรับ เขารัก เขาหลงไหล หลงรักคุณ รักคุณ รักอย่างไม่มีเงื่อนไข ทำอะไรไม่ได้ ไปไหนไม่ได้แล้ว ติดเบ็ดหลงคุณ เขาอยากบอกคุณ แล้วเรามาดูว่าเขาจะทำอย่างไรกับความรักนี้ คิดอย่างไร คิดอย่างไรอีก รู้สึกอย่างไรจะทำอย่างไร ตัวเขาเอง ผลประโยชน์บังตา แล้วเขาว่าเหมือนเห็นเรื่องอื่นสิ่งอื่นบังตาบังใจเขา ไม่เห็นความดีของคุณ เป็นผลประโยชน์บังตาบังใจเขา แล้วเขาคิดถึงคุณ แล้วเขาวิตกกังวลน่ะ กลัว คุณไม่รักเขา ความทรงจำ เขาไม่ลืมคุณ คิดถึงคุณ คุณอยู่ในหัวใจ อยู่ในความทรงจำเขา แล้วเขาจะไม่ยอมแพ้ แย่งชิงต่อสู้เอาชนะอุปสรรคปัญหา ติดเบ็ดใบเดิม เขารัก เขาหลงคุณ แล้วเขานอนไม่หลับ หลงไหลคุณ ทำให้เป็นอุปสรรคปัญหาของเขา สรุป ฟ้าหลังฝน ความรักนี้จะสมหวัง เขาหวัง เมื่อผ่านพ้นอุปสรรคไปแล้ว ฟ้าหลังฝนชีวิตจะสดใสสวยงาม ใต้สำรับอิสระ คุณกับเขาอยู่ไกลอยู่ห่างหรือเป็นอิสระให้อิสระคุณ แล้วความรักจะบอกอะไรคุณ มีคนคิดถึงคุณจนนอนไม่หลับอะ ความรักจะบอกคุณว่ากามเทพบอกว่าหนึ่งใบ ปลดปล่อยตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องควบคุมทุกอย่างเพื่อให้ความ ความรักความสัมพันธ์นี้ประสบผลสำเร็จ เหมือนให้ ให้มีความเป็นตัวของตัวเอง เหมือนไม่ต้องเสแสร้ง ไม่ต้องอะเป็นตัวของตัวคุณเองอะ ปลดปล่อยความทุกข์ความวิตกกังวลอะ ปลดปล่อยตัวคุณเอง ความรู้สึกคุณ ไม่ต้องควบคุม ไม่ต้องอึดอัดทุกข์วิตกกังวล เพื่อความรักนี้ และความรักที่ดีที่จริงใจ ไม่ ไม่จะทำให้คุณไม่ ไม่อึดอัด ไม่ทุกข์ ไม่วิตกกังวลอะ คุณจะสบายใจ เป็นตัวของตัวคุณเอง ความรักจะบอกอะไรคุณอีกหนึ่งใบ หัวใจคุณ อันนี้กลับด้าน ระวังสัญญาณที่นำทางไปสู่ อืม สัญญาณให้ ให้ฟัง ให้ดูสัญญาณที่จะนำทางคุณไปสู่ความรักที่แท้จริงกำลังเข้ามา หัวใจ เข้าใจกัน ความรักความเข้าใจ จะมีสัญญาณนำทางคุณ ให้คุณดู ให้คุณฟัง ความรักที่แท้จริงเข้ามา แล้วก็เหมือนว่าไพ่คนละสำรับแต่คล้ายๆกัน ให้คุณปลดปล่อย ปล่อยตัวคุณเองอะ ความคิดความรักที่ดี คุณไม่ต้องอึดอัด ไม่ ไม่ ไม่ได้ควบคุมอะ เป็นความรักที่ดี เข้ามาให้คุณประสบผลสำเร็จ คุณไม่จำเป็นต้อง ต้องระวังอะไรอะ อิสระเป็นตัวของตัวคุณเอง แล้วคุณจะพบรักที่แท้จริงเข้ามาแล้ว รักแท้ แล้วเรามาดูว่า ความรักจะบอกอะไรคุณอีก หนึ่งใบ ชีวิตรักของคุณกำลังก้าวไปสู่ระดับความมุ่งมั่นที่ดีขึ้นนะ พลังงานไพ่สามใบคล้ายๆเดิม ความรักคุณจะดีขึ้น ก้าวไปสู่ ก้าวไปข้างหน้า มุ่งมั่น โดยเหมือนจะมีการแต่งงานความสำเร็จความก้าวหน้า แล้วแต่ละคนละท่านพัฒนาก้าวหน้าไป ข้างหน้า ไปสู่ความสุขความสมหวัง แล้วมีคนที่เขา ในค่ำคืนนี้คิดถึงคุณจนนอนไม่หลับ